เมื่อวันวิสาขบูชาที่ผ่านมานะครับมีพิธีเททองหล่อท้าวเวสสุวรรณที่วัดมงคลรัตน์ปทุมธานีครับ พุทธศาสนิกชนร่วมพิธีพุทธาภิเษกเททองหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณทรัพย์อนันต์หน้าเทวดานะครับสูงประมาณ2 เมตรที่เป็นองค์เดียวในโลกที่วัดมงคลรัตน์คลอง 12 ลำไทรลำลูกกาปทุมธานีนะครับมีเกจิอาจารย์ดังร่วมปลุกเสกในครั้งนี้ประกอบไปด้วยพระครูวิสิตชัยคุณเจ้าอาวาสวัดเกาะหลวงพ่อกรวยชุตินัทโลนะครับพระใบดีกาสุเทพทิตพโลเจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่พระอธิการยุทธนาทิตธรรมโมเจ้าอาวาสวัดมงคลรัตน์คลอง 12 พระราชสิทธิวาจารย์อุดมสุทธิวโรนะครับหลวงพ่ออุดมทรัพย์วัดประสิทธิเวชจังหวัดนครนายกหลวงพ่อพิมพ์ทรัพย์วัดสุวรรณปทุมธานีพระครูโสพลภัทรเวชพระอาจารย์ออสวัดสายไหมปทุมธานีนะครับพระอาจารย์สุรศักดิ์อิติศักโขวัดประดู่จังหวัดสมุทรสงครามและพระครูสังฆรักษ์กฤษณะวัดบางชันกรุงเทพมหานครนะครับ พี่น้องที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคก็จะนำเงินที่บริจาคไปสร้างโดมครอบองค์หลวงพ่อแก้วนิมิตมงคลที่กำลังก่อสร้างให้แล้วเสร็จโดยเร็วครับไปฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสครับ
ท่านดูรายการนี้ก็ขอให้ท่าน ที่มีจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญ สร้างวิหารกับทางวัดมงคลรัตน์ ก็ดูในเพจนี้ก็จะมีบัญชีรายชื่อของวัดให้โยมได้ร่วมทำบุญสร้างวิหาร ตามกำลังศรัทธาท่านใดมีศรัทธาเท่าไหร่ก็ตามกำลังศรัทธาของท่าน ท่านใดทำแล้วก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงหายโรคหายภัยเย็นเป็นสุข การค้าการงานขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปตลอดปีทุกๆประการเจริญพร